จะกลับบ้านแล้ววัวเจ๊ว่าจะกลับบ้านแล้ว ถึงเวลาเขาก็จะกลับบ้านแล้วครับ ห้าโมงจะกลับบ้าน เจ้าถนน <laughs> นี่ครับ เลี้ยงตามคลองครับ ที่ของชลประทานนะครับ เลี้ยงแบบนี้ ไม่ต้อง ใช้หัวอาหารนะครับ กินหญ้าล้วนๆ เลี้ยงธรรมชาติ เลี้ยงปล่อยฝูงนะครับ อยู่ตรงนี้นะพื้นที่เยอะนะครับ เลี้ยงวัวแบบนี้ โคตรสบายเลยครับ มีอ่างน้ำ มีอ่างน้ำ มี หญ้าให้กินตามขอบอ่างนะครับ